ตอนนี้ก็อยู่วัดสระเกศนะครับ คนเยอะมาก ไปฝั่งนะครับ คนเยอะมากเลย
ก็ขอให้ อ่า เจอผู้ชายดีๆนะ ผู้ชายดีๆไม่ไม่ไม่มีที่ไหนหรอก ผู้ชายดีๆก็ผู้ชายที่บูชาหลวงพ่อโชคดีไปนะ ขอหลวงพ่อโชคดีว่าเจอผู้หญิงดีๆนะที่บูชาก็บูชาหลวงพ่อทองดีนะ บูชาได้แล้วกันไม่เอา องค์ละสองร้อยโยมนะสาธุสาธุโอ้วันนี้โยมโยมใส่เสื้อวัดสะเกศมาเลยใช่ไหมตั้งใจมาเลยใช่ไหมโอ้สาธุสาธุอันนี้ทางลงโยมทางขึ้นเดินตรงไปเลี้ยวขวา เดินอ้อมมาเลยมาเลยอันนี้ทางลงโยม ขึ้นไม่ได้นะ
ตรงนี้จะเป็นที่
อ่ะ
ลอยกระทงประทีปนะครับ
ก็ใครที่อยากได้ได้สายสิญจน์นะโยมต่อแถวเข้ามาเลยนะต่อแถวเข้ามาเลย
ลอยก่อนวันเป็นกระทง กระทงเทียน
ต่อแถวเข้ามารับเลยเดี๋ยวไม่
ผู้คนเยอะมากครับ
ถือได้ว่า
ข้างบนนู่นขึ้นไปได้
โชคดีผู้ชายดวงดีผู้หญิง อ่าใครที่สนใจใครที่อยากร่วมทำบุญนะก็ มามามา
ผู้คนมา
มามาเลยโยมมาเข้ามาเลย
เที่ยวงาน
ได้เลยไม่ต้องขอให้ให้แล้วสบายใจโยมสาธุสาธุ
เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำบุญกันก่อน ชาไทย โคตรชีส เดี๋ยวไปดูมีตั๊กแตนทอดด้วยครับ นี่จะเป็นตั๊กแตนทอดนะ มี ขนมเบื้องถังแตก ของอร่อยเยอะเลย คนเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ขึ้น ไปด้านบนเลยนะครับ อันนี้เป็นหมูหมูตัวเดี๋ยวไปหมูหมู หมูกรอบหรือเปล่าครับ หมูย่างเมืองตรังนะครับเป็นหมูย่างเมืองตรัง ตัวเริ่มเลย น่าอร่อยมากนะครับ ของกินเยอะมากเลยนะครับ กับข้าว เพียบเลย ตรงนี้จะเป็นโซนให้นั่งกินนะครับ เป็นอาหาร ส้มตำยำ เพียบเลยครับ น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นปลาหมึกย่างนะครับ ตัวเริ่มเลย นี่ด้านบนนะครับ ไม่รู้ว่า คืนนี้จะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ คนเยอะมากเลย ตรงนี้จะมีที่ให้ถ่ายรูปนะครับ เป็นหนุมาน ดูด้านบนนะครับ คนเยอะ ด้านบนคนเยอะมากเลยนะครับ อันนี้เป็นหงส์นะครับ สวยงามมาก ผู้คนเยอะมากเลยนะครับตรงนี้ ดูครับ โอ้ อากาศก็ร้อนพอได้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเลยนะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับ อันนี้เป็นเหมือนถ้ำ นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น อะไรนะครับ น่าจะเป็นของ พระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ด้านใน ออกจะมืดๆนะครับตรงนี้เพราะตรงนี้เป็นถ้ำ ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นนะครับแต่ว่า คนเยอะไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่า เยอะมากครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดภูเขาทองนะครับหรือวัดสระเกศตรงนี้จะเป็นงาน ห่มผ้าแดงนะครับแล้วก็เคารพ พุทธาสนิกธาตุนะครับ ตรงนี้งานจัดใหญ่จัดเต็มมากเลยครับ สิบวันสิบคืนนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับ ใช่หรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่าใช่นะครับ วันที่สิบเจ็ด คน เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันนะครับ ว่า จะขึ้นได้หรือเปล่า คนเยอะมากเลยครับ บันไดที่ขึ้นนะครับความสูงประมาณ สามร้อยสี่สิบสี่ขั้นนะครับ โอ้เยอะมากเลยครับ ประมาณทั้งทีต้องขึ้นให้ได้ครับ ได้ดอกไม้ธูปเทียนแล้วครับเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกัน คนเยอะมาก ก่อนจะขึ้นนะครับต้องบูชาดอกไม้ธูปเทียน นี่ครับทางขึ้น
เพื่อทุกดวง
มาทำบุญทั้งที ต้องขึ้นไป
ทางครอบครัวจึงมีศรัทธาต่อองค์หลวงพ่อโตนี้มาก
ตรงนี้จะเป็นวังพญานาค เป็นรูป
ต่อมา
รูปพญานาคครับ
ทางวัดได้สร้างพระวิหารขึ้นใหม่ เพื่อให้เหมาะสมและสะดวกแก่ผู้ที่มากราบสักการะ
ปลาคาร์ฟ
ขอสุขภาพแข็งแรง
บันไดสามร้อยสี่สิบสี่ขั้นนะครับ
ต้องกราบอธิษฐานจิต ขอหลวงพ่อโต
ทุกคน วันนี้จะถึง จะเดินถึงสามร้อย
พระบรมสารีริกธาตุ
สี่สิบสี่ขั้นจะถึงขั้นสูงสุดหรือเปล่า
เมื่อปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด
แต่ คนเยอะมากเลยนะครับ
มิสเตอร์วิลเลียม เควสตัน เปเป้ ชาวอังกฤษ ได้ขุดพบอัฐิธาตุ
โอ้
ในพระสถูปณที่ใกล้ตำบล ปิตาหวะ ตั้งอยู่ทางชายแดนเนปาล ที่เมืองชนบท มีอักษรเมาริยะ
ขึ้นมาถึงนะครับก็จะมี มีตีระฆังนะครับ
นับจากนั้น
คน เสียงที่ได้ยินคือเสียงระฆังนะครับ
ต่างก็ได้ส่งผู้เข้ามาทูลขอพระบรมสารีริก ได้จัดงานเฉลิมฉลองเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืน จนเกิดเป็นที่มาของการจัดงานประเพณีประจำปี คืองานนมัสการพระบรมสารีริกธาตุอยู่บนยอดภู
ขึ้นมาถึงอีกขั้นนะครับ พักผ่อนหน่อย
สิ่งใด
เดี๋ยวชมวิว
ที่ตั้ง
ในชั้นนี้นะครับนี่คือ
แล้ว
มองไป
ขอให้นำความตั้งใจนั้น
ด้านล่าง
และความปรารถนานั้น ขึ้นไปอธิษฐาน บนยอดภูเขาทอง
ยังขึ้นไปอีกนะครับ
จะได้สำเร็จสมมโนรส ตามความปรารถนา
ไปต่อ
ทุกประการ
นี่คือ รอบๆงานนะครับ ดูข้างล่างนี่ดูไฟ ประดับสวยงามมากเลย แล้วจะมีตีระฆังต่อ
เชิญขึ้น พระบรมสารีริก จะเป็นบุญกุศลครั้งสำคัญของชีวิต
ยังมีอีกขั้นนะครับ
เป็นสิริมงคลยิ่ง
คนเยอะ
ขอเชิญการทำบุญถวายแล้ว ถือว่าเป็นการ สร้างชื่อเสียง ให้กับตนเองทุกชาติไป เพราะเสียงระฆังที่กังวานบอกกาลเวลา นั้นเป็นเสียงที่บ่งบอกจะมีชื่อเสียงเกียรติคุณที่
นี่ก็ถึงแล้วนะครับ
คนร้ายมันเรือจะเข้า
ดอกไม้หยิบได้เลยค่ะ ดอกไม้เทียนบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ใครที่ยังไม่มีดอกไม้ธูปเทียนนะคะขอเรียนเชิญด้านนี้นะ เดินลงไปเลี้ยวขวานะ
ขึ้นด่านฟ้า
คนเล็กอ่ะ
เป็นทางลง
เยอะมาก คนเยอะมากเลยนะครับ สงสัยจะขึ้น ไปบนสุดไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ขยื่นเลยครับตู เยอะจริงๆ นี่วิวที่อยู่ด้านบนนะครับ มุมมองได้สามร้อยหกสิบองศาเลย สวยงามมากครับ นี่คือด้านบน ดูด้านล่างนะครับโอ้โห น่าจะตรงนั้นน่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับ
ใครจะลงไปด้านนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นทางลง ขึ้นข้างบนต่อแถวยื่นขวาไว้นะคะ ขึ้นข้างบนนะนะคะ อันนี้ต่อแถวขึ้นข้างบนดาดฟ้านะ
นี่ซ้ายหรือขวา ตอนนี้ไปไม่ได้
เราเข้ามาแล้วค่ะอันนี้ใช่ไหม
ใช่ ตรงนี้แหละ
เดินไปทางไหน
ลงไปที่เดิม แล้วเดินไปเนี่ยเดินทะลุไปเลย ไปไม่ถึงทางส่ง คนเยอะ
ต่อมา
ไปแล้ว
รัชกาลที่สาม โปรดเกล้า ให้อัญเชิญ มาประดิษฐานไว้ที่พระวิหาร
ค่อยมาใหม่
วัดสระเกศราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานคร
คนเยอะเกินค่อยมาขึ้นใหม่วันต่อไป
ปัจจุบัน
เดี๋ยวไปหา อะไรกินกัน เดินเหนื่อยแล้ว นี่ก็เป็นทางลง นมัสการหลวงพ่อโตได้ นี่นมัสการหลวงพ่อโตนะครับ
ที่เราอันนั้นไงเธอที่เรามาครั้งที่แล้วอะจำได้ไหมที่เราเขาให้เราขึ้น
อืม จริงๆเราต้องไปดูแรงที่เป็นนั่นแต่ต้องต้องขึ้นครับด้านบน เอาวะ วุ้นไง น้ำมะพร้าว ขนมเบื้องขนมเบื้องคนเยอะไหม แม่ทิพย์ขนมเบื้อง คนเยอะ
อันนี้อะไร
ในน้ำ เป็นเกาลัด ปูนา
ของมันปู
มันปูนา
ไอ้ดักแด้เธอ ช่วยเดินช่วย
แค่ทอด ตัวช่วง
อันนี้ผัดไทย
กุ้ง กุ้งย่าง แม่โด กุ้งย่างตัวเบ้อเร่อ ตัวใหญ่มาก มีกุ้งอบวุ้นเส้นด้วย นี่เป็น ทอดมัน เพราะว่าทอดมัน สายไหม ไก่ย่าง
ที่คนเราได้ อยู่กันร่มเย็นเป็นสุขในเพราะคนเรา
ไก่ย่างกีรพันธ์
อยู่อาจจะอยู่ได้โดยรูปแบบของสังคมอีกอย่างหนึ่ง แต่ก็ไม่มีความสบายใจไม่มีความชื่นใจ ไม่เหมือนกับที่ได้มีจิตว่าดื้อกระด้าง อยู่ตลอดเวลาไม่
ร้อนมากเลยครับ หาที่นั่ง
คิดที่จะเห็นคิดแต่จะเอาเปรียบเขาให้มาด้วยใจเมตตาแต่ก็กลับแข็ง
เยอะมาก
จิตแข็งไม่ยอมรับอย่างนั้น
ยำ นี่หลวงวิหารหลวงพ่อดำ นี่คือวิหารหลวงพ่อดำ
เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ แรกเริ่มเดิมทีก็ลงละ
นะครับผม หนูน้อยติดใจน้ำมนต์เข้ามาใกล้ๆได้นะลูกนะคะมาประพรมน้ำมนต์เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะผมแล้วก็สามารถทำบุญได้
นี่ยำรสเด็ด นี่ไง
ตามจิตศรัทธาได้เลย
เจอแล้ว
นะจ๊ะพี่พี่จ๋าแล้วก็ให้ท่านพระอาจารย์ได้ผูกข้อต่อแขนด้ายแดงนะคะผม
ยำรสเด็ดครับ
พี่สุดหล่อเสื้อดำสองคนแวะเข้ามาก่อนเราแวะมาทำบุญแล้วก็ประพรมน้ำมนต์เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตให้ชีวิตของเราเนี่ยร่มเย็นเป็นสุขราบรื่นนั่นเองนะครับผมใครผ่านไปผ่านมาพี่เสื้อดำสุดสวยนะคะอ่าสองเท้าก้าวเข้ามาพี่เสื้อดำพี่เสื้อดำเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวพระอาจารย์ประพรมน้ำมนต์ไปไม่ถึงนะครับผมเข้ามาใกล้ๆกันนิดนึงอ่าได้ตุ๊กตามาด้วยสีชมพูเอาไปให้แฟนแน่ๆเลยสายนี้นะจ๊ะพี่พี่จ๋านี่เข้ามาเลยเข้ามาเลยนี่เขาเรียกว่าแฟนที่น่ารักพา
เอาหกสิบ เป็นยำที่อร่อย ยำ ยำแซ่บยำแซ่บ ได้มาแล้วไง ได้มาแล้ว
เขาเรียกว่ามารับน้ำมนต์เข้ามาใกล้ๆเลยพี่จ๋าให้ชีวิตเราจะเดินก้าวหน้าคู่เอาคู่มาใครมาเป็นคู่เอาคู่มาพี่รับด้ายแดงกันก่อนนะมาเลยมาเลยรับด้ายแดงเพื่อเขาเรียกว่าเป็นสิ่งมงคลนะคะให้ท่านพระอาจารย์ได้เขาเรียกว่า
ยำรสเด็ดนะครับ เนี่ยครับ ได้ยำ ที่สั่งมาเมื่อกี้ รสชาติจะเป็นยังไงนะครับนี่ โอ้ น่ากินมากเลยครับยำ โอ้ ซูชิอร่อยไหม ฮะ เหนื่อยครับ คนเยอะ กระเทียมเจียวเยอะ
นี่ก็เทียมเจียว
อืม อืมอร่อย นี่นะ นี่แวะมากินก๋วยเตี๋ยวไก่ก่อนนะครับก่อนกลับบ้าน อืม ก๋วยเตี๋ยวไก่มาแล้วครับ ไก่เนื้อแน่นๆเลย อืมเนี่ย สุดจัด โห กินก๋วยเตี๋ยว เนื้อยำหอยนางรม รสชาติดีมากเลย เนื้อไก่นี่เบิ่มเลยครับอย่างเยอะอย่างใหญ่เลย